มุมไบ เมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในอินเดีย ซึ่งคิดเป็นอัตราความหนาแน่นถึง สองหมื่น คนต่อตารางกิโลเมตร กำลังกลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของคู่รักหนุ่มสาว ในการเป็นแหล่งพบปะและพลอดรักกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ในเมืองอื่นๆของประเทศ การออกเดทและการแสดงออกทางความรักในที่สาธารณะ ถือเป็นสิ่งต้องห้ามในสังคมอินเดียมาช้านาน ซึ่งเป็นผลมาจากความเคร่งครัดทางศาสนา และความเชื่อของสังคมในเรื่องการคลุมถุงชน ที่ว่าการหาคู่ครองนั้นจะต้องมาจากการแนะนำของพ่อแม่เท่านั้น ชาวอินเดียหนุ่มสาวจึงไม่สามารถหาคู่ครองและเรียนรู้กันเองตามประสาวัยรุ่นได้ การต่อต้านการพลอดรักของสังคมอินเดียยังสะท้อนออกมาในรูปของสื่อภาพยนตร์อีกด้วย โดยกฎหมายอินเดียเพิ่งอนุญาตให้ฉากจูบของตัวละครสามารถออกฉายได้ตามปกติเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่การแสดงออกทางความรักนอกเหนือจากนั้นไม่สามารถฉายได้ จากค่านิยมที่เคร่งครัดดังกล่าวทำให้บรรดาคู่รักหนุ่มสาวต่างพากันหาสถานที่ที่พวกเขาสามารถใช้เวลาเป็นส่วนตัวด้วยกันได้ และชายหาดที่เมืองมุมไบก็กลายเป็นคำตอบของหนุ่มสาวเหล่านั้น นายรามาชันการเจ้าของหาบเร่ขายถั่วบริเวณชายหาดในเมืองมุมไบเล่าว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้บรรดาคู่รักต่างพากันออกเดทพูดคุยรวมไปถึงการแสดงออกทางความรักอย่างเช่นการจูบที่บริเวณชายหาดแห่งนี้ซึ่งพวกเขาไม่สามารถกระทำที่เมืองอื่นๆได้ ส่วนคู่รักคู่หนึ่งเล่าว่าพวกเขาต้องเดินทางเป็นเวลาร่วมชั่วโมงเพื่อมาที่ชายหาดแห่งนี้ทั้งๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้พ่อแม่รับรู้เพราะคงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกเดทกับคู่รักของตนนอกจากนี้หากทั้งคู่พลอดรักกันในเมืองอื่นก็อาจจะถูกตำรวจจับและปรับก็เป็นได้แต่ที่ชายหาดในเมืองมุมไบนั้นตำรวจกลับเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นราวกับว่ารู้เห็นเป็นใจไปกับคู่หนุ่มสาว ทั้งนี้ตำรวจในเมืองมุมไบรายงานว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็มีสิทธิ์ที่จะห้ามคู่หนุ่มสาวไม่ให้พลอดรักกันแต่เขาก็ยอมรับว่าเวลาคงเปลี่ยนแปลงไปแล้วทำให้ค่านิยมในแบบเดิมๆอาจเริ่มเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามุมไบจะเริ่มปลดปล่อยคู่หนุ่มสาวให้เป็นอิสระจากค่านิยมที่เคร่งครัดมากขึ้นก็ยังไม่สามารถทำให้การค้นหาคู่รักด้วยตนเองที่ไม่ใช่การคลุมถุงชนสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแพร่หลายในประเทศแห่งนี้